ตึงไม่ตึงไม่รู้แต่ขาดตลาดแต่เสรีไทยจัดมาให้ได้กับ Revo 4 Wheel คันนี้ค่ะ รถปี 2021 เลขไมล์ 70,000 เท่านั้นได้อะไรกันบ้างตามมาชมกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะนำรถเข้าใหม่มาให้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆคะกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo นะคะคันนี้เป็นหัวเดี่ยว 4x4 นั่นเองนะคะ บอกเลยนะคะ หายากมากๆนะพี่นะ นะคะ แต่เสรีไทยจัดมาให้ได้นะคะคันนี้เป็นรถปี 2021 มาพร้อมสีเทาเงินสวยๆเลย เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 เท่านั้น รับประกันไมล์แท้รับประกันโครงสร้างให้นะคะพี่ๆคะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ แต่งหล่อมาให้ด้วยอ่ะดูกันที่ส่วนหน้าเลยนะคะ กระจังด้านหน้าค่ะ ดีไซน์โฉมหน้าหมูป่าหรือจะเรียกโฉมหน้ายักษ์ก็ไม่ว่ากันนะคะ ในส่วนของโคมไฟนะคะ ก็ใส่กลิ้งเลย ได้ดวงไฟฮาโลเจนนะคะมาพร้อมไฟหรี่ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะคะ คันนี้บอกเลยติดคิ้วมาให้ทั้ง 4 ล้อจ้ะพี่ๆจ้าของแต่งคันนี้รวมมูลค่าแล้วกว่าครึ่งแสนนะ ไม่ได้โม้นะคะ ไม่ได้เกินจริงนะพี่ๆนะ ในส่วนของล้อค่ะคันนี้น้องบีใส่ให้เป็นยางออฟโรดนะคะพี่ๆคะเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยคันนี้แม็กนะคะ เป็นล้อแม็กลูกโม่นะคลาสสิกตลอดกาลแน่นอนนะคะคันนี้เป็นเครื่อง 2008จ้ะพี่ๆจ๋าด้านข้างก็มีสัญลักษณ์ Hilux และขนาดกำลังเครื่องมาให้นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ สีดำด้านสวยๆกันไปเลยคันนี้ได้เบ้ามือโครเมียมมือจับสีดำนะคะ ตัดกันอย่างลงตัวเลย มาดูกันในส่วนของเม็ดอาร์คแผงประตูกันบ้างจ้ะพี่ๆจ๋าเครื่องรับประกันนะคะว่ารถไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะพี่คะนี่อาร์คเรียงตัวสวยงามนะคะ กลมกลิกนะคะ คมชัดทุกจุดเลยนะคะ แสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยผ่านการชนหรือการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ บอกเลยสวยงามมากนะ ในส่วนของบันไดด้านข้างนะคะน้องบีติดมาให้ทั้งสองข้างเลยพี่ๆแข็งแรงมากนะบอกเลยนะคะ เป็นของใหม่ด้วยนะพี่นะไม่ได้เอาถุงมาติดหลอกๆนะคะอ่ะดูกันในส่วนของภายนอกตัวรถนะตำหนิไม่มีให้เห็นเลยนะคะ พี่รับประกันนะคะให้รับประกันให้ว่ารถสวยจริงนะสติกเกอร์ 4x4 ริบล็อกนะคะ ตรงรุ่นแน่นอนอ่ะมาชมกันต่อในส่วนของบั้นท้ายตัวรถกันบ้างพี่ๆจ๋าบั้นท้ายตัวรถก็มาพร้อมกับไฟท้ายดวงโตๆสวยๆเลย สัญลักษณ์นะ Toyota Hilux Revo มีมาให้ครบค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะของฝาท้ายนะคันนี้ติดกันชนด้านท้ายมาให้ด้วยนะคะพี่คะสวยๆงามๆเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะ หรือกำลังตามหา Revo หัวเดี่ยว 4x4 บอกเลยคันนี้ห้ามพลาดนะคะอาร์คนะคะ ในส่วนของอาร์คท้ายกระบะค่ะ ก็คมชัดเหมือนกันนะคะ กลมกลิกเลยพี่ๆจ๋าสวยงามมากๆนะคะ ใครที่กำลังตามหานะบอกเลยห้ามพลาดจริงๆ เพราะเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ นี่ อาร์คแผงประตูจุดที่ 2 ก็กลมสวยคมชัดนะคะ สภาพขอบยาง 99% เลยนะคะพี่ๆคะ นี่ลูกค้าถามหากันมาเยอะนะพี่นะ เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่มองรถติดจองแน่นอนนะคะ สภาพภายในพี่เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ 40-60 กันไปเลยนะคันนี้เบรกมือแบบดึงเนาะนะคะ แผ่นยางอะไรคือสภาพสมบูรณ์มากนะคะคันนี้เกียร์กระปุก 6 สปีดได้หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ในส่วนของคอนโทรลด้านหน้าดีไซน์สีดำด้านเลยคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 เท่านั้นรับประกันให้ด้วยว่าเป็นไมล์แท้นะคะ นี่ กำลังตามหาอยู่หรือเปล่า ตามหาก็จัดได้เลยนะพี่นะ เดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้ขนาดกำลังเครื่องยนต์นะ อยู่ที่ 2,800 นั่นเองนะคะพี่คะ นี่ ผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดได้นะคะพี่อาจจะทุลักทุเลหน่อยแต่ก็เปิดได้นะคะอ่ะในส่วนของฝาครอบเครื่องกันเลยค่ะพี่คะสภาพ 99% สมบูรณ์แบบมากนะพี่นะ แต้มสีนะคะอาร์คนะคะ หรือน็อตหัวเครื่องนะคะน็อตตัวเครื่องต่างๆน็อตทุกจุดนะไม่เคยขยับมาแน่นอน ไม่เคยผ่านการผ่าเครื่องมาแน่นอนคานหน้าตรงดิ่งดิ่งเลยนะพี่นะ ตรงดิ่งเลยไม่มีรอยย่นหรือว่ารอยเฉียงรอย ตะแคงหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นที่ผ่านการชนมานะพี่นะ ในส่วนของรูกลมคมชัดทุกจุดนะพี่ๆนะ แผ่นเพจค่ะ สภาพสมบูรณ์มากนะคะ ไม่เคยผ่านการเปลี่ยนการต่อการสลับมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของน็อตด้านในฝากระโปรงนะคะเฉดสีเดียวกับตัวรถเลย นะคะ แผงกันความร้อนสภาพ 99% กับเจ้าคันนี้ค่ะ Toyota Hilux Revo 2.8 นะคะ คันนี้ 4x4 ค่ะพี่คะ ใครที่กำลังตามหาอยู่เป็นรถปี 2021 ราคาเพียงแค่ 579,000 เท่านั้น เลขไมล์ 70,000 ฟรีดาวน์จัดเต็มสบายๆเลยจ้ะพี่จ๋า หากลูกค้าท่านไหนสนใจคันนี้โทรหาน้องบินได้เลยที่เบอร์ 09503045 นะคะ จอง 999 บาทเท่านั้นเองนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำเครื่องให้ฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลจ้ะพี่ๆจ๋า รับไปเลยบัตรเสรีไทยแฟมิลี่การ์ดฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มขับฟรียาวอีก 90 วันน้องบินก็ยังมีมาให้ หากสนใจแล้วอย่ามัวแต่มองเดี๋ยวรถติดจองนะจ๊ะพี่จ๋าสนใจติดต่อหาน้องบินได้เลย วันนี้น้องบินขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ